สวัสดีค่ะทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะ วันนี้เราก็มาต่อคลิปนะคะ เจ็ดสิบแปด ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็จะเป็นไพ่ห้าถ้วยแล้วนะคะ เป็นไพ่ห้าถ้วย เอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นโรแมนติกทารอตนะคะสำหรับใครที่อยากจะหาซื้อตอนนี้ก็น่าจะยังมีวางขายอยู่ในท้องตลาดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆหาไม่ได้ก็ติดต่อพี่กระติ๊บได้เช่นกันนะคะเอ่อไพ่สำรับนี้จะลื่น ไพ่สำรับนี้จะลื่นนี่ก็เอ่อเป็นนี่ของสำนักพิมพ์นี้นะคะ Made in Italy นะคะโลเจ้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะอ่ะทีนี้เรามาก็ดูเราก็มาดูกันนะคะ ในไพ่ในไพ่ห้าถ้วยเนี่ยในปกติธรรมดาแล้วพี่ก็จะให้ความหมายว่าอยู่ตรงกลางระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ อันนี้ก็จะไม่รู้อันไหนคนเก่าคนใหม่นะ แต่ถ้าเกิดว่าในไพ่ชุด Rider Waite เนี่ยเราจะเห็นเด่นชัดเป็นเพราะว่ามันมีถ้วยสามใบล้มแล้วก็ถ้วยอีกสองใบตั้งอยู่ อันนี้ก็ก็สื่อให้เห็นได้แบบว่าเอออยู่ตรงกลางระหว่างคนเก่ากับคนใหม่นะคะ แต่เราแต่แต่ถ้าเกิดเป็น Rider Waite นี่เราจะเห็นชัดกว่าว่าเออถ้วยถ้วยล้มแล้วก็ถ้วยตั้งใช่ไหมคะก็ข่าวโดยสรุปตรงที่ว่าถ้าถามว่าคนรักเก่าจะกลับมาไหมถ้าได้ไพ่ห้าถ้วย นั่นมันก็คือหมายถึงว่าเขาก็มานั่นแหละ แต่ว่าการที่ได้ไพ่ห้าถ้วยนี่น้องต้องทำความเข้าใจก่อนนะเขาก็อยู่ตรงกลางระหว่างเรากับผู้หญิงอีกคนหนึ่งไง ดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะรับสภาวะที่ตรงที่ว่าเขายังไม่ใช่ว่ามาคืนดีกับเราโดยตรงนะคะเอ่อทีนี้เนี่ยบางคนบอกว่าเอิ่มชอบเพศเดียวกันอ่ะก็เหมือนกันก็คือหมายถึงคนเก่าคนใหม่นะคะก็หมายถึงคนเก่าคนใหม่มันก็จะหมายถึงว่าเขากลับมาหาเราแต่เขาก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่เขาคุยอยู่อันนี้ก็คือเป็นในลักษณะตรงที่ว่ากลับมาแต่ว่ากลับมาคุยกลับมาเช็คเรตติ้งหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันหัวกลับถ้าไพ่ใบนี้หัวกลับนะคะถ้าไพ่ห้าถ้วยใบนี้มันหัวกลับมันจะอ่านง่ายกว่ามันแปลว่ากลับมาหาคนรักเก่าดังนั้นก็คือหมายถึงว่าถ้าไพ่ใบนี้หัวกลับนั้นแน่นอนเขากลับมาหาเรานะคะแต่ทีนี้พอกลับมาหาปุ๊บเนี่ยน้องอยากรู้ว่ากลับมาแล้วเป็น feel อะไรยังไงก็อาจจะต้องไปดูไพ่รอบข้างใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็คือแปลว่ากลับซึ่งจะดีกว่าหัวตั้งนะคะก็หวังว่าวันนี้น้องๆก็คงจะได้ trick ได้ความรู้กันกลับไปนะคะสำหรับเอ่อเจ็ดสิบแปดใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่ากับไพ่ห้าถ้วยนะคะชอบในคลิปเกี่ยวกับการให้ความรู้ในเรื่องไพ่นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ